พุทธรักษาแต่น้องเอ้ย
มันไม่หยังกันเล่าให้เจ้าคิดเดละนางจ๋า แม่นบ่พอใจหยังจังไปขึงขังเอิญเพคะเสด็จพี่
ผีเสื้อสมุทรเอ้ย
เพคะ
พี่บ่เห็นเจ้ากับลูกขึ้นเฝ้าพี่ก็ต้องถามหาเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้ว ว่าแต่เจ้าน่ะเห็นหยังจังซักซ่าแท้ล่ะฮะ
คือจังสิเพคะเสด็จพี่ หม่อมฉันเองเนี่ยก็ไม่ลูกไม่ผัวขัวเต่าขัวดากดอกเพคะ ผู้ใดจะไปคือเสด็จพี่ล่ะเพคะ
เป็นหยังล่ะ
อ๋อ รูปร่างหน้าตากะโลเหลาเอาการ เกิดมานมนานแต่ว่ายังไม่ได้มีสตรีผู้ใดเอาเลยเพคะเสด็จพี่
โอ้ มึงเสียเพิ่นหัวหม่องไหนทั้งสตรีทั้งไผเอาเนี่ย โอ้ย มั่นใจว่าเจ้าของมีลูกมีผัว ก็เลยเว้าได้วันเถาะ
เพคะ
คันมีผัวนี่มันยากปานนั้นติน้องฮะ
ยากเพคะ
ยากคักยากแน่
แน่นอนเพคะ
ที่แรกกูว่าสิเอากูเลยบ่เอาซ้ำผัว
เสด็จพี่ ยายต้องรับสั่งอย่างสั่นละเพคะ
โอ้ดีๆก็ได้มึงห้องหาสมไม้อย่าง
มองฉันกระตกอกตกใจเนาะเพคะเสด็จพี่
ตกใจอหย่างล่ะ
ก็เสด็จพี่เอาผัวแล้วผัวของฉันก็เป็นผัวเสด็จพี่บอกเพคะ
โอ้ยเนาะมึงนี่เนาะเล่นมาล่ำจำจาไปตัวเนาะ ผีเสื้อสมุทรเอ้ยเจ้าบ่ต้องคิดยากดอกว่าเราจะเอาผัวหรือเอาผู้ใดของเจ้า เราจะบอกให้ตาแจ้งนะ ถ้ากูบ่โลกมึงบ่ได้ดอกผีเสื้อสมุทร จำใส่สมองอันน้อยๆนิดของมึงไว้ ที่หน้าที่หลังนะรู้เอาไปมาก่อนมาหลังนะ <laughs> เอาละสินสมุทรเอ้ยบ่ต้องไปฟังแม่ของเจ้าแม่ของเจ้ามันกับพร่ำเพรื่อบ่ไรสาระอีหยังดอกลูกเอ้ยเอามาหาลุงไหว้ลุงที่ละลูก
ถวายบังคมพระยาค่ะเสด็จลุงเสด็จแม่
เออไหว้ลุงดีก็ไหว้หมาลูกเอ้ย สินสมุทรมื้อนี้พาหมู่พาพวกออกมาหลายผู้หลายคนจะพากันไปไสล่ะลูกฮะ
คือจังซี่ดอกพะยาค่ะ สินสมุทรกับหมู่นี่ว่าสิพากันไปหาเลาะเล่นอยู่ไส้หาดทั้งพูน
โอ้ไปทางชายหาด
พะยาค่ะ อยู่แต่ในถ้ำไหลก็เบื่อ เบื่อหลายพะยาค่ะเสด็จลุงเสด็จแม่
โอ้เบื่อหลายเป็นบ่ลูก นี่ผีเสื้อสมุทร ลูกไส้ของเจ้าเขาบอกว่าเขาเบื่อสินสมุทรน่ะเขากำลังโตเป็นนมเขาต้องการจะออกไปหาเปิดหูเปิดตาเจ้าเป็นแม่น่ะเจ้าจะว่าเยี่ยงไรล่ะผีเสื้อสมุทรฮะ
เธอลูกหลา ลูกเบื่อบ่ ลูกหลา ขั้นมันไปเที่ยวเล่นในภูผาป่าใหม่ ให้ฝ่าพากันไปฝ่าพากันมาเข้าใจบ่ลูกหลา อย่าสุกซนคือเสด็จลุงของเจ้านะสะดุดลาลานะ
ที่นี่หลายอารมณ์เว้ย
เสด็จพรีไม่ยังรับสั่งหลานบ่เพคะ
ก่อนเราสิรับสั่งหลานเราขอถามเจ้าจะค้ำสิได้บ่
เพคะ
ก่อนขึ้นมามึงดมกาวเบิดจักปอง มึงอย่า
มอมฉันบ่ได้หลงกล่าวเพคะหนูฉันหกลมเพคะ
อันลักษณะนี้กูว่าบ่ดมแล้วค้ำเข่าคุยเอาเลยแล้วกูว่า ผีเสื้อสมุทรเอ้ยสติสตังให้มันอยู่กับเนื้อกับตัวนะน้องนะ เอาละสินสมุทรหลานรักของลุง ขั้นหากที่ไปเที่ยวเล่นเห็นสมควรในป่าเตานะลูกนะแต่ลุงขอห้ามทอนเท้าอย่าทำไรหมู่ภัยไปได้แต่ต้องรีบไปรีบมาและที่สำคัญดูแลตัวเองให้ดีนะลูกนะ ดีมากเอาพวกยักษ์ทั้งหลาย พวกเจ้าต้องดูแลสินสมุทรคอยอารักขาหลานของเราให้ดีอย่าให้เกิดอันตรายเป็นเด็ดขาดถ้าหากว่าเกิดยังขึ้นแม้แต่นิดเดียว พวกเจ้าทุกๆคน ตาย เข้าใจ ไป ออกเดินทางกัน ไปเอ้ยเอ้ยเอ้ย
ไม่อย่างอ่ะ
ไปปล่อยหมาอยู่ให้ขึ้นมาอย่างไป
คน
ฮะ
คน
โอ้ยอย่าว่าคนถอด
ขออนุญาตจะเข้า
ประกาศยังอีกหนี้พี่น้องหัวแล้วตลกแล้วไป
ตลกได้ใช่เลยเนี่ย
มึงบ่ท่านได้ลาบติดแต่ช่วงตลกเพิ่นบ่หัวนี้
ผู้จัดการฝากมา ว่าเพิ่นนอนแล้วเพิ่นบ่ออกหน้าห้านมื้อนี้ให้ข่อยมาประกาศแทน ขออภัยพี่น้อง ปทุมรัฐเด้อค่ะเด้อ ฝากประกาศจากทางเจ้าหน้าที่เนื่องจากมื้อนี้เช้ามื้อนี้เนาะค่ะเนาะเช้าวันนี้เป็นวันจันทร์เนาะพี่ ขออภัยพี่น้องเพิ่นประกาศจากเจ้าหน้าที่มาเพิ่นเอิ้นว่าพรกฉุกเฉินเนาะ
มื้อเช้าเป็นวันจันทร์ที่ วันอาทิตย์
เช้ามื้อนี้เป็นวันอาทิตย์
เออ
กูสิว่าอีหยังหรอ เพิ่นถามว่าเลิกตีใดตอนนี้ประมาณตีหนึ่ง ตีหนึ่งสิตีสองแล้วเนาะ ขออภัยพี่น้อง เพิ่นบุกไปถามไปเปิดเต็นท์ถามหมอลำแม่ ถามว่าเลิกตีใด เจ้าหน้าที่เพิ่นเลยให้ข่อยมาประกาศ ตอนนี้ประมาณตีหนึ่งครึ่งเนาะแม่เนาะ อีกประมาณ1 ชั่วโมงบัดนี้ เขาหูท่านเมื่อแล้ว
โอ้โห
กูบอก
แปะ
แล้ว
บัว เช้าวันนี้เป็นวันจันทร์เปิดวะ
กูสิว่าตัดลงติ๊กต็อกกันเลย
บอยเอ้ย กูถามแน่
ถามยังอ่ะ
มึงกระดมกาวคือกันก็ป๋อมแปม อ้าวสองคนแล้วมื้อนี้
สิว่าจังไหนซุปหน้าห้านเว้าก้อนเหรอแม่
ไปเข้าไป
ไปมื้ออื่นไปหอโหดกูสิเรียนยังล่ะวันนี้
เออบ่ยากดอกเช้าวันนี้เป็นวันจันทร์ ครับ
อ่า
ก่อนที่เกิดมากับเบิ่งปฏิทินในแม่ล่ะ โอ้ย
หลงสนเว้ย
บอย
ฮะ
ร้อยเอ็ดไปทางใด
ชัดแล้วอยู่สิ บอกแล้ว
บอกยัง
ผู้ใดบอกกูตัดลงติ๊กต็อกว่ะ
พี่น้องหูท่านเอาบ่ยากได้ละบอยประชาสัมพันธ์แน่
ประชาสัมพันธ์หยังอีก
อันซุ่มนอนนะแม่กันสิมักนอนกับเมื่อนอนอยู่เฮือนสบาย
อ๋อ ขันมักนอนบ่ต้องนอนอยู่เฮียน
ไปนอนใจ
มันมีหม่องนอนดีกว่านั้นอยู่
มองได้ล่ะ
โรงพยาบาลปทุมรัฐ
ฮะ บ้าจีเพิ่นบ่ได้ป่วย
ไปกูจะให้หมอปัวเอาดอกไป
ไปไปถ้าวันนี้เป็นวันจันทร์ นิสมุทรเอ้ย ตั้งแม่เจ้าสลุก ถ้าวันนี้เป็นวันจันทร์
ละแม่ผมเอ๋ยลูกสิไปหาเล่นให้เย็นกายดอกไห้ห่วงนำสหายทั้งปวงให้สนุกคือคืนสิคืนบ้านละลุน แม่อย่าได้ว่าอุ่นน้อว่าอุ่นให้อบอุ่นในทางดี ละลูกพอดีไปไกลแม่อย่ามีคำหาย เวลากายมาแล้วสิขึ้นมือดอกหน้าแม่ อย่าได้คิดอยากแท้เด้อเจ้า ผู้อยู่คองโอ้ยเด้ นอ โอ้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 ยละ
ไปลูกเอ้ยรีบออกเดินทางกันดีกว่าวันจันทร์